นะครับโอเคนะเพื่อนๆก็สวัสดี นะเชื้อสายเกลือนะครับก็อยู่ผมอีกแล้ววันนี้นะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า เดิมนะครับเป็นของทางด้านตามหน้าปกคลิปเลยครับโอเคสำหรับทางด้านคลิปนะครับเป็นการรีวิวเว็บอีเวนต์นั่นเอง เว็บอีเวนต์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาช่วง พวกเทศกาลนะครับ จะไม่ใช่ช่วงเทศกาลจะเป็นการอัปเดตใหญ่นะแล้วก็เป็นการอัปเดตแบบย่อยมันก็มีมาบ้างนะช่วงนี้ก็แบบเห็นแบบบ่อยมากนะครับส่วนการอัปเดตใหญ่เข้ามาเนี่ยก็แน่นอนครับก็คือจะมีเว็บอีเวนต์เข้ามาปกติแล้วครับส่วนทางด้านเว็บอีเวนต์นี้มันมองว่า <laughs> ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะมีการ์ดเพียงแค่3ใบเท่านั้นเพื่อนๆเห็นไหมและการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับแล้วก็ชาย S บวกแล้วก็เป็นหญิง S บวกวันนี้นะครับผมจะมาเปิด3ใบนี้มาดูกันนะว่าจะได้อะไรใครที่ยังล็อกอินไม่ครบเนี่ยก็อย่าลืมล็อกอินนะครับผมมองว่ามันสำคัญมากแม้แบบว่าไม่ได้เล่นเนี่ยเข้ามาล็อกอินก็ยังดีนะส่วนรางวัลการเล่นแล้วก็อย่างอื่นครับมันก็จะแตกต่างจากอันนี้นะครับก็คือมันแบบเขาเรียกไงนะ มันจะเป็นแบบสิ่งที่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะอันนี้เป็นการเล่นบ้านผีสิงนะครับก็คือ48รอบใช่ไหมผมเล่นไป48รอบเองนะมันให้เล่น50รอบนะครับส่วนอันนี้เป็นการใส่โค้ดนะครับ เรื่องของการเล่นผมแนะนำก็ใครมีเวลาก็เล่นก็ได้ส่วนเรื่องของโค้ดเนี่ยอันนี้คือยากเลย บางคนแบบว่า ไม่มีคนใส่ให้หรือว่าแบบไม่มีร้านกรอกเนาะก็ตอนนี้ผมไม่ได้รับกรอกกันนะก็ใส่โค้ดตัวเองไม่จบเลย7นะผมใส่ปุ๊บให้โชว์ใส่โชว์ไลฟ์ไปเป็นครั้งที่อะไรดูสิ8ดิ เข้าเปล่าวะมันเข้าเลยนะแต่ผมนั่งใส่ต่อนะก็คือตอนนี้คือกำลังนั่งใส่ของตัวเองนะเพิ่งว่างแหละพูดง่ายๆนะครับโอเคนะครับสำหรับทางด้าน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดกันนะ ก็ล็อกอินวันนี้รู้สึกผมจะได้แสงมั้งใครที่ล็อกอินครบ7วันเนี่ยมันก็จะได้ของพวกต่างๆเนาะเป็นการ์ดเช่าบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นหินเพชรป่ะ ไป ลืมมาล็อกอินอีกกิจกรรมเห็นไหม วันแห่งความสุขอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะหลังจบคลิปเนาะ แต่จะสรุปกิจกรรมให้ฟังแล้วกันนะครับต่อจากนั้นการ์ดนะครับก็จะเป็นแพ็กการ์ดสุดฮิต สายแหล่นะครับเนาะ คือผมเนี่ยอยากได้ตัวละครที่ มันยังไม่มีแล้วกันนะครับขอแบบตัวละครยังไม่มีแล้วกันเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตก่อนแล้วกันนะนี่ผมอัดไว้ตี 4นะครับตื่นมาตี 4:50คือแบบตื่นลุกขึ้นมาแบบเข้าห้องน้ำก็เลยอัดคลิปไว้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันประมาณ9 โมงเช้านะเป็นการลงคลิปนะครับก็เดี๋ยวไปหาน้ำเต้าหู้กินแล้ว บ้านผมช่วงนี้รู้สึก หายตอนเช้านะไปเลยครับเอ้ยเดี๋ยวไม่มีการนี้ผมไม่มี อาเดียนเดียผมไม่มีใช่ป่าวะไม่มีดิ ไม่การ์ดดีครับฝ่ายตรงข้ามได้รับอะไรมาโอกาส35ตั้งอะไรมาเพิ่ม แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายที2ครั้งโอกาสส่งไปเกาะล้างแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ชั้น เพิ่มค่ามันทาง2แล้วก็เลยย้ายแถวแล้วทอยต่อมันมีเอฟเฟกต์ double เฮ้ยผมยังไม่มีนะ การ์ดเนี่ย ขอดูนิดนึง เฮ้ยเอาเรื่องนะขอการ์ดที่ยังไม่มีพอเลยครับไม่เอาเยอะ นะกาไว้นี่นะ อันนี้เป็นการ์ดเก่าทำไมมันสวยจังวะ เห็นไหมยังไม่มีนะเพื่อนๆโอ้ โอเคเว้นอีเวนต์ของท่านตัวละครอะไรนะเอลิเซ่นะถือว่าคุ้มอยู่ แต่การ์ดที่ยังไม่มีอ่ะตัวละครท่าสุดฮิตครับขอตัวละครที่ยังไม่มีแล้วกันมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวละครอะไร และ ไม่รอช้านะ3 2 1เปิดไป เวลาเทพรัตติกาลเหรออันนี้รัตติการผมไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่านะเฮ้ยเหมือนจะยังไม่มีปะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้ายังไม่มีนี่ถือว่าโอเคนะก็คือ ผมเน้นตัวละครถามว่า เน้นตัวโหดไหมผมเน้นตัวที่ยังไม่มีมากกว่าเอ้ยยังไม่มีเหรอแต่ลา จันทรายังไม่มีโอ้ การ์ด ทำว่ะตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะโอเคครับยังไม่มีนะตื่นเต้นไป ได้เห็นการ์ดแบบใหม่นะน่าจะไม่มีรีวิวนะคลิปนี้ก็เป็นการเปิดการ์ดเฉยๆนะอ่ะสุดฮิตบ้างครับสุดฮิตเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารอชมกันนะ ฮิต3 2 1ต้องกดก่อน และเปิดไปครับใบสุดท้ายผมขอของดีๆเถอะ ในรอบนี้นะฮะก็คือไม่ต้องขอของดีๆขอตัวที่ยังไม่มีแล้วกันนะครับจะได้ตื่นเต้นหน่อยและเปิดไป สวีทลูเซียโอ้โห การ์ดมันแบบ อ่ะก็โอเคนะครับเป็นตัวละครยอดฮิตนะครับอันนี้คือแล้วแต่ไอตัว ไอ้นั่นอะการเดียนกับอะไรนะ การเดียนกับลาผมยังไม่มีคุ้ม อันนี้เป็น ไอ้คุมเต๋าพวกสุ่มพวกต่างๆครับยังไม่มีเนาะก็ใครได้คุมเต๋าเนี่ยคุ้มนะครับเนี่ยทุกสถานะนี่คือถ้าบวกแบบ6ขึ้นไปเนี่ยเพื่อนถือว่ากำไรจัดเลยนะอันนี้ผลึกครับผลึกก็เน้นที่ ได้ไกล โอเคสำหรับเว้นนี้นะครับผมก็ขอดองเพชรก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนท่านเว้นหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวสรุปเว้นฟังง่ายนะครับดาร์ซิสเนี่ยหมดวันที่ 7 ปะ ครับโอเคก็วันนี้วันที่ 4นะครับพรุ่งนี้วันอังคารวันที่ ส่วน ล็อกอิน7วันเนี่ยก็ หมดวันที่7เนาะวันนี้ผมได้เป็นแสนนะพรุ่งนี้ผมได้ 1,500 หินเพชรนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาล็อกอินนะ มันได้ของค่อนข้างดีมากนะวันสุดท้ายได้ตั๋วไปรูปแม่นดำด้วยอันนี้คือมันหายากเนาะต้องเติมอย่างเดียวถึงได้มา ที่ต้องเล่นดิเล่นแบบว่าหนักๆแบบนี้ ได้ผิดนี่ไงวันสุดท้ายเลย เกือบสุดท้าย โอเคนะครับไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขอไปกรอกเพชรแล้วก็ หาเพชรแบบไว้เว้นดูเวนจี้ก่อนถ้าเวนจี้ไม่ดีอีกว่าน่าจะข้ามไปเพราะว่ามันจะครบรอบ8 ปีไงครบรอบ8 ปีอ่ะผมบอกเลยว่า ทองเพชรไว้รอดูตัวละครที่จะมาเว้ยน่าจะเป็นไกอาแหละนะครับรอบ8 ปีขนาดนี้เนาะ ไม่แน่ก็เป็นตัวละครอื่นนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆเจอกันนะผมขอโชคดีฮะ